ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งาน Blue Party แทนคำขอบคุณจากใจเมืองไทยประกันภัยค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับทุกท่านค่ะ
จะใกล้จะไกลแค่ไหนนะคะ แป้งไม่เคยลืม แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่ตัวแทนไม่ว่าจะรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ที่ได้มาร่วมงานในครอบครัวสีฟ้าของเรานี้นะคะ ทุกท่านล้วนทำให้บริษัทเมืองไทยประกันภัย เติบโตจนวันนี้เรามีอายุ เก้าสิบสอง ปี บริษัทเมืองไทยประกันภัยนะคะ มีความภาคภูมิใจมากนะคะ เนื่องจากบอร์ดบริษัทนะคะได้มีการแต่งตั้งสองกรรมการผู้จัดการท่านใหม่ ซึ่งทั้งสองท่านนะคะ อยู่กับบริษัทมาอย่างยาวนาน ท่านแรกนะคะ คุณปุณธริกาใบเงินหรือพี่ป้อมของเรานะคะ อีกท่านนะคะ คุณเป้วาสิทธิ์ ล่ำซำกรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนค่ะ วันนี้ก็ได้จะมอบเครื่องผ่าตัดวุ้นตานะคะให้กับโรงพยาบาลหาดใหญ่ ซึ่งวันนี้ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่ ท่านก็ได้ขึ้นมารับมอบด้วยตัวเองนะคะ ก็ถือในโอกาสนี้นะคะก็ก็เหมือนกับว่าพวกเราครอบครัวสีฟ้าเราคือคนครอบครัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยครอบครัวเดียวกันก็ไม่มีวันที่จะทอดทิ้งกันนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าคนในครอบครัวสีฟ้าเมืองไทยประกันภัยได้ร่วมทำบุญร่วมกันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านจากใจเลยนะคะ
เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะครับของพี่ๆพวกเราตัวแทนที่ได้มีโอกาสมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าในครึ่งปีแรกเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสเดินทางไปพบกับพี่ๆหลายท่านนะครับจำนวนมากทีเดียว เหนืออีสานใต้ภาคกลางตะวันออกไปมาหมด ฝากเมืองไทยประกันภัยนะครับไว้ในอ้อมใจพี่ๆทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ
เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
ว่าที่เราไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีเธอตลอดไป ใจกันในใจอายนั้นแน่นอนละละลานวลในละ ละนานวลในละที่ขอสัญญาแท้ที่ขอสัญญาแท้